สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้มาคุยอะไรกันดี เนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกใช่ไหม วันแรงงานไงเอ ไม่ใช่ ก็ใช่ เอ๊ะ ยังไง ใช่ มันคือวันแรงงาน แต่มันคือวันสำคัญของด้อมม่วงเหมือนกัน วันสำคัญ วันสำคัญอะไรล่ะ วันสำคัญของด้อมม่วงเหมือนกัน เพราะว่าพี่หลิงจะเปิด Pop Up Store เป็นนะคะ ครั้งแรกเลย นะ มาดูกันว่า สินค้าอะไรอย่างเงี้ย เอเชื่อว่า โอ๊ย เอเห็นคนไทยรับหิ้วกันเยอะเลยนะ แต่บวกราคาเพิ่มขึ้นไป แล้วก็มีบาง account ที่มีคนบอกว่า account นี้โกง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เอก็ไม่รู้อะ จริงไม่จริงยังไง ถ้าใครจะฝากใครหิ้ว ถ้าไม่ได้รู้จักกันจริง เตือนภัยกันเลยนะเด้อ อย่าแบบ ถ้าไม่รู้จักกันอย่าไปฝากนะ เดี๋ยวจะเสียเงินฟรีๆนะ เพราะว่าของพี่หลิงก็ ค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันนะ อย่าไปเสียรู้ใครนะ ต้องคนรู้จักจริงๆเด้อ เงินทองสมัยนี้หายากนะ ไม่เข้าใครออกใคร โอเคป่ะ อ่ะ คราวนี้ในเล่ม เอ้ย ไม่ใช่ ใน box set อะ ของคอลเลกชันวันเกิดพี่หลิงอะ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าเห็นมันมีสมุดโน้ตด้วยใช่ไหม แล้วมันจะมีคำคมมอตโต้อะไรของพี่หลิงด้วยแหละ อยากรู้กันไหม มันเหมือนกับว่า ไอเดียเก๋เนาะ แต่ดูจากของที่พี่หลิงชอบทำภาพเป็นออกแนวยังไง อย่างนี้เขาใช่เรียกว่าแนวเรโทรป่ะ ออกแนวแบบ เก่าๆ แบบว่า art art คลาสสิกคลาสสิก อะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหม น่าจะเป็นแบบคอนเซปต์ของพี่เขาใช่ไหม ไหนมาดูซิ มันก็ต้องทำอะไรให้มันแตกต่างนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบ มันก็ต้องมีอะไรที่แบบ พอดูภาพสีอย่างเงี้ย สีชาชาอย่างเงี้ย นะ สีชาเย็นจะต้องเป็นของพี่หลิง เป็นแบรนด์พี่หลิง คือพี่หลิงจะสร้างภาพจำ คือค้าขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ย มันต้องสร้างภาพจำ คือเห็นปุ๊บรู้เลย รู้เลยอะไรล่ะ รู้เลยว่าเป็นแบรนด์พี่หลิงนะคะ มาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อย อันนี้ถ้าเอจะไม่ผิดชุดละเซตละ 3,000 กว่าบาทอะนะ เขาบอกว่าก็คือนะมี inter fan เขาสั่งไปแล้วเขามารีวิว ก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากหรอก ก็ถือว่ามากสุดแล้วแหละ ก็ถ่ายรูปแต่ละสินค้าที่ได้มา และที่สำคัญก็คือคล้ายๆเนื้อหาสัมภาษณ์ ปกติเราจะเห็นอย่างเงี้ย ตามนิตยสารที่จ้างพี่หลิงน้องออมไปถ่ายใช่ไหม แต่ครั้งนี้เป็น สินค้าของทางพี่หลิงเอง แล้วพี่หลิงก็คล้ายๆแบบ คืออยากจะถ่ายทอดอะไรให้พวกเรานะคะ เหล่า FC ฟัง เหล่า ผู้ซื้อเหล่าลูกค้าได้รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถ่ายทอดลงไป เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบสินค้าที่พี่เขาตั้งใจทำขึ้นมาให้พวกเราไงใช่ไหมนะทาง inter fan คนนี้ได้รับดีใจมากบอกว่าเรามาเก็บความทรงจำนี้ไปด้วยกันนะ มันเป็นแค่บาง part เป็นแค่ชิ้นส่วนของหลิงหลิง แต่ฉันจะเก็บรักษามันเอาไว้ตลอดไป คือเป็นแค่บางส่วนบางช่วงในชีวิตของพี่หลิง แต่สำหรับเขาแล้วเขาจะเก็บรักษาให้มันคงอยู่ตลอดไปเลยจ้า มายังไงมายังไงนะคะ มาร่วมค่อยๆเปิดไปด้วยกันนะ ไหนอะไรบ้างเอ เดี๋ยวเอค่อยๆเปิดนะ ใจเย็นๆนะ อ่ะก่อนจะไปดูว่าพี่หลิงนะคะ มีมอตโต้คำคมอะไร เอขอขายของขั้นก่อนนะ ใครนะคะ ที่ต้องการจะช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วมีของที่จะซื้อพัดลมเสียเลย เอ พัดลมที่บ้านเสียพอดีร้อนจังเลยนะเข้าไปได้เลยค่ะที่แอป Shopee มีขายพัดลมส่งถึงหน้าบ้าน เก็บปลายทางก็ยังได้โหยเอเขาให้เอค่าเซลล์กี่บาทเอไม่ได้อะไรเลย นอกจากค่าคอมถ้าขายได้ ได้ก็นิดนึงนะอ่ะไม่ว่ากันเอาที่ท่านนะคะ ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วนะก็คลิกเข้าไปใครดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์จะอยู่ตรงมุมซ้ายล่าง ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะ สามารถคลิกใต้ล่างลิงก์ของ A นี่เลย ใต้ล่างไม่ใช่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ของ A มันจะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปจะเจอสินค้านะคะ ที่ A เอามาปักเอาไว้ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมันจะพาท่านไปสู่แอป Shopee แล้วก็ไปเลือกหาซื้อพัดลมอะไรใด ๆ ที่ท่านต้องการได้เลยนะครับท่าน โอเคมาต่อกันค่ะ เอไม่รู้มันเรียงลำดับยังไงอะนะเอก็เอาตามที่เขาโพสต์มาละกันนะคะหลิงหลิงควอง next chapter หลิงหลิงควองในตอนต่อไป นะคะ เป็นภาษาอังกฤษจบเลย เพราะว่าไม่ต้องมาไทยมาจีนอะไรภาษาอังกฤษทุกคนต้องรู้นะ เป็นภาษาสากลอยู่แล้ว พี่หลิงเขียนว่า ขออนุญาตแปลไปเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ขอพากย์เสียงเป็นพี่หลิงด้วยได้ปะเอาได้แต่ว่าไม่เอาสำเนียงสุพรรณนะ พี่หลิงไม่ได้เป็นลูกครึ่งสุพรรณเออเออรู้รู้รู้โอเค งั้นเอาเสียงธรรมดาพี่หลิงเลยนะ อ่ะ ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา หลิงหลิงได้เดินทางผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย จากความฝันที่กลายเป็นความจริง จากความผิดหวังที่สอนบทเรียนอันล้ำค่า และช่วงเวลาที่หล่อหลอม ให้หลิงหลิงได้เป็นคนอย่างที่เธอเป็นอยู่ทุกวันนี้ ตั้งแต่วันที่หลิงหลิงมีความทะเยอทะยานในวัย 20 ไปจนถึงการเรียนรู้ที่จะยอมรับชีวิตที่เข้ามา ทุกก้าวย่างมีส่วนสำคัญในการเติบโตของผู้หญิงคนนี้ Next chapter บทต่อไปของหลิงหลิงควอง ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเธอเท่านั้น แต่ยังเป็นการเชิญชวนให้ทุกท่านก้าวเข้าสู่บทต่อไปของตัวเองด้วย ไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิต ก็ยังคงมีหน้าใหม่รอให้คุณพลิกอยู่เสมอ ขอให้หนังสือเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และเริ่มต้นบทต่อไปด้วยความกล้าหาญ มาเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นี้ไปด้วยกัน โอ้โห พี่หลิงเป็นนักปรัชญาเหรอคะ เดี๋ยวนะ เอขออ่านอีกนิดนึงนะ คืออ่านแล้วต้องอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งอะว่าพี่หลิง คือมันเข้าใจได้เลยในรอบแรก แต่ก็ยังอยากจะอ่านซ้ำอีกว่าพี่หลิงมีแฝงหรือซ่อนนัยยะอะไรมากกว่านี้อีกไหม พี่หลิงคล้ายๆนักปราชญ์ย่อมๆคนหนึ่งเนาะ สงสัยอ่านอะไรพวกนี้เยอะ เราเป็นเทคของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเก็ต คือถ้าคนอ่านเยอะอะ เวลามันทำผลงานอะไรออกมา มันจะสื่อออกมาได้เลยว่าคุณเป็นคนอ่านหนังสือเยอะ อ่านเทคเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะ อะไรเอขออ่านด้วย อ้าวก็นี่ไง ก็เนี่ยอ่านกันเห็นไหมคะ ใครจอเล็กก็ไปขยายให้มันใหญ่นะ มันเป็นแบบเหมือนนักปราชญ์มาเขียนนักปราชญ์ย่อมๆอ่ะ คือพี่หลิง คุณว่าพี่หลิงเขียนหรือใครเขียน ไม่รู้แหละ ไอ้บทความนี้ไม่รู้พี่หลิงหรือใครเขียน แต่ใดๆก็คือ มันต้องเป็นไอเดียมาจากคุณ CEO อ่ะ คุณว่าปะ คือมันสะท้อนอะไรรู้ป่ะ มันสะท้อนความเป็นตัวตนพี่หลิงว่า เดี๋ยวเอจะมาวิเคราะห์นะ วิเคราะห์ วิเคราะห์ ตลกและเอ เดี๋ยวนะ คือถ้าคุณสังเกตคำสัมภาษณ์ของพี่หลิง เวลาพี่หลิงไปให้สัมภาษณ์ที่ไหนนะ แล้วยิ่งเนี่ย คอลเลกชันดีที่พี่หลิงให้บทความนี้ออกมา เอไม่รู้ว่าใครเขียนนะคะ อาจจะเป็นคนอื่นเขียนหรือพี่หลิงอาจจะเขียนเอง แต่ใดๆ เอว่ามันเป็นไอเดียของคุณ CEO เขานะ อาจจะคนอื่น อาจจะในทีมเสนอไอเดียนี้ แล้วพี่หลิงก็ให้ผ่าน คือใดๆมันต้องมาจบตรงพี่หลิง พี่หลิงอยากเห็นอะไรที่เป็นรูปแบบนี้ เราไม่รู้ว่าขั้นตอนการทำตรงนี้ออกมายังไง ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนสรรหาคำพูด แต่ใดๆคือมันมาจบที่คุณ CEO แน่นอนว่าให้ผ่านเอาตรงนี้แหละออก มันแฝงไว้ด้วยความที่พี่หลิงอะเวลาเขียนอะไรหรือสัมภาษณ์อะไรจะไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเอง คุณเห็นไหมทั้งๆที่อันเนี้ยมันเป็นคอลเลกชันวันเกิดของพี่หลิง แต่ก็ไม่วายตรงย่อหน้าที่2อะ พี่หลิงยังเขียนถึงว่าเนี่ยซ้ำนะ next chapter ของหลิงหลิงควงไม่ใช่แค่เรื่องราวของหลิงหลิงเท่านั้น แต่ยังเชิญชวนให้ทุกคนก้าวไปสู่ next chapter ของตัวเองด้วยเห็นป่ะ คือคิดถึง ลูกค้าคิดถึงคนอื่นน่ะ พี่หลิงจะเป็นอย่างนี้เสมอ จะไม่ได้พูดถึงแต่ตัวเองอย่างเดียว จะต้องแบบ คิดถึงคนอื่นด้วยว่า เธอก็มี next chapter ของเธอนะ ไม่ใช่ฉันมีแค่ของฉันคนเดียว คือคุณเข้าใจตรงนี้ป่ะ คือ คุณเข้าใจว่าคุณเกตป่ะ จะเป็นคนอย่างเงี้ยตลอดนะ แต่ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนก้าวไปสู่บทของตัวเองด้วย เพราะไม่ว่าจะอยู่ในช่วงใดของชีวิต ยังคงมีหน้าใหม่รอให้คุณพลิกอยู่เสมอ ใช่ ไอ้คำพวกนี้เราเคยได้ยินมาบ้างแล้วแหละ แต่พอมันมาอยู่ในบริบทนี้มันก็ลงตัว แล้วมันเป็นประโยคที่เราฟังไม่เคยรู้สึกเบื่อ แล้วยิ่งออกมาจากผลงานของคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งอยากจะอ่านซ้ำๆ ขอให้หนังสือเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลง โอ้โห โคตรคลาสสิก นะ พี่หลิงบอกให้ทุกคนยอมรับการเปลี่ยนแปลง การไม่เปลี่ยนแปลงมีหรือในโลก ไม่มี ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอนะคะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ คือพูดง่ายแต่มันทำยาก แต่พี่หลิงแบบ ทำให้ดูอยู่ตอนนี้ละมั้งนะ ดูพี่หลิงมีความมั่นใจขึ้น เซลฟ์ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะ และเริ่มต้นบทต่อไปด้วยความกล้าหาญ คือพี่หลิงคล้ายๆว่าจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยอ่ะ จงยอมรับการเปลี่ยนแปลง และมีความมั่นใจแล้วก็กล้าหาญ จบเลยค่ะ ถ้าคุณมี3อย่างนี้ก็คือจบเลยค่ะ เพราะชีวิตมันก็วนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ย เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่เราจะก้าวข้ามผ่านความเปลี่ยนแปลงนั้นได้ยังไง เราก็ต้องมีความมั่นใจแล้วก็กล้าหาญในการที่จะก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงนั้น พูดง่ายๆ แต่ทำยากๆเด้อ แต่ก็ นะ พี่หลิงก็เชิญชวนแล้วนะ มาเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นี้ไปด้วยกัน Let's begin this new chapter ไม่ใช่ เอาใหม่ Let's begin this new journey together มาเริ่มการเดินทางครั้งใหม่นี้ไปด้วยกันนะคะ คือ วันเกิดพี่หลิงก็จริง พี่หลิงก็อายุมากขึ้นอีก1ปี แต่ใดๆ คือทุกคนทุกวันทุกนาที ทุกวินาที ทุกคนอายุเพิ่มขึ้นเท่ากัน เพิ่มขึ้นเท่ากัน ทุกคนมีอายุเพิ่มขึ้นเท่ากัน เข้าใจป่ะ 1วิข้างหน้า เราทุกคนก็แก่เข้าไปอีก1วิข้างหน้าเหมือนกันอะ คือทุกคนอะนะ ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือพูดให้มันดูสวย ดูไม่แอบแอ เอ้ย ดูแอบแอ ไม่แอบแอหรอก ก็คือก็โตไปด้วยกันทุกวินาที ทุกคนก็ต้องอย่างนี้ทุกคนน่ะ ใครจะปฏิเสธได้อ่ะ ฉันให้เธอแก่กว่าฉันไปก่อน1วิไม่ได้ ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ก็ต้องแก่ไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ทุกวิ ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นพี่หลิงก็เลยมาเชิญชวนว่ามาเริ่มต้นการเดินทางใหม่ครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็คือมาเริ่มแก่ไปด้วยกันค่ะ หัวเอจบเลย แปลอย่างนี้คือจบเลย เขามาดีๆ เขามาสวยๆ <laughs> ก็นึกว่าจะแปลให้มันแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องมาเตือนความจำรู้อยู่แล้ว เฮ้ย เขียนดีนะ ไอเดียดี ไอเดียเลิศ ไอเดียเลิศ อ่ะ มาดูกันต่อว่ายังไงต่อ ยังมีต่อนะ ชอบ ชอบ ชอบกันไหมคะ มันเหมือนแบบนักปราชญ์ย่อมๆนะ เหมือนนักปราชญ์ย่อมๆ อ่ะ มาดูอันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอขอขยายใหญ่ก่อน คนนี้ใจดีขอบพระคุณด้วยนะคะ inter fan มาถ่ายทอดแบบว่ามอตโต้ของพี่หลิงให้ดูกันอย่างชัดๆ ไหน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อันนี้เป็นตอนไหน อ่ะ ต่อไปจะเป็นสั้นๆแล้วนะ อันนี้มันเป็นพารากราฟเลยใช่ป่ะ คล้ายๆบทนำ ถัดมาถามว่าอะไร เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันนะคะ เดี๋ยวนะ ไหน อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คือรูปมันขาวดำแล้วมันเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะ เออนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ละกัน อะไรเอ เดี๋ยวนะ อ่ะ มาถึงหน้านี้บอกว่า อันนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งเล่มเลยนะ ดีค่ะ ไม่ยุ่งยาก ขอเคล็ดลับดูแลตัวเองเพื่อให้รู้สึกสดชื่นและมี energy ว่ามีอะไรบ้าง คำถามดี คำถามดี พี่หลิงตอบค่ะ นะ เอาพากย์เสียงเป็นพี่หลิงนะ บอกว่าการนอนหลับให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกับการออกกำลังกายค่ะ เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงสำหรับงานที่ต้องใช้แรงกายมากๆ และหลิงเป็นคนที่ชอบกินอาหารอร่อยๆเหมือนกันด้วย แต่ถ้าตอนไหนที่เหนื่อยมากจริงๆ ก็จะหยุดแล้วก็หาเวลาพักผ่อนบ้าง พี่หลิงจะตอบอย่างนี้เสมอ แล้วก็ใช่จริงๆนะคะ ก็คือมันเป็นความจริงที่พี่หลิงทำก็เลยตอบกี่ครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ ไหนมาดูซิ พอขำ inter fan อะ reaction จาก inter fan คืออะไรรู้ป่ะ ฟังพี่หลิงเสร็จแล้วบอก สาธุ สาธุ <laughs> เขาบอกเขาเขียนภาษาอังกฤษว่า อาเมน อาเมน หลิงหลิงควง สาธุ 3 ครั้ง สาธุ สาธุ และก็สาธุ <laughs> คืออ่านพอได้คอลเลกชันนี้จบคือทุกคนแบบนะ ได้เลื่อนขั้นไปอีกขั้น เหมือนแบบก้าวขึ้นไปอีกขั้นอีก up level up level นะ up level นะ แต่มันเป็นความจริงนะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเด้อ มาต่อ มาต่อ คำถามที่ว่า หากเปรียบว่าตัวเองเป็นไอศครีมอ่ะ จะเป็นรสชาติไหน นะ อยากเป็นรสอะไร ตอบสั้นๆเลยค่ะ coconut มะพร้าว อะไร เฮ้ย แต่มะพร้าวเอาจริงมันก็ มันดูยังไง มันดู เป็นรสชาติท้องถิ่น แต่ถ้าทำดีๆทำอร่อยนะคะ มะพร้าว รสมะพร้าว ไอติมมหาชัย โอ้โห หวานมันฉันคือเธอ บ่งบอกรุ่นเลย ไอติมมะพร้าวทำดีๆ อร่อยนะ มันจะหวาน มันจะมัน แล้ว คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่รสนมเหมือนของฝรั่งอ่ะ มันเป็นรสชาติเฉพาะของเขา ต้องทำอร่อยนะคะ พี่หลิงต้องไปได้กินไอติมมหาชัยนะ ไม่ใช่ พี่หลิงเขาชอบรสมะพร้าวอยู่แล้ว ขนาดกาแฟยังใส่ใช่ไหม รสโคโคนัทอะไรอ่ะ คอฟฟี่อะไรของพี่หลิงอ่ะ ใช่ไหม พี่หลิงนะ จะซื้ออะไรต่อไปรู้แล้วนะคะ ขอเป็นรสชาติมะพร้าวพี่หลิงชอบค่ะ แต่พี่หลิงตอบแค่ไอติมนะ คุณเชื่อสิ ก็ขนาดมะพร้าว เอ้ย ขนาดกาแฟพี่หลิงยังบอกว่าชอบกินกาแฟใส่น้ำมะพร้าวอะไรสักอย่างอ่ะ ใช่ไหม แสดงว่าพี่เขา คือเอาจริงๆทุกรสชาติมันอร่อยหมดแหละ แต่ถ้าจะเอาอร่อยแล้วมีประโยชน์แล้วไม่รู้สึกผิดมากในการกินไอศครีมก็คือมะพร้าว มะพร้าวมีประโยชน์นะคุณ ทำให้ไม่แก่ เพราะมันเหมือนมันมีมันของมะพร้าวมันอยู่ข้างในน้ำมันมะพร้าวอะ ใช่ไหม ขนาดยังเคยมีคนบอกว่าให้ทำเขาเรียกอะไรนะ ให้กินน้ำมันมะพร้าวทุกเช้าแบบว่าใครเคยกินได้บ้าง เอเคยกินนะ กินได้ไม่กี่วันอะ ไม่ใช่อะไรหรอก กินแล้วรู้สึกว่ามันเห็นผลช้าหรือไงไม่รู้อะ ก็เลยไม่ได้กิน มันจะหวานหวาน มันไม่ใช่หวาน มันจะมันๆเลี่ยนๆ แต่เขาบอกว่ากิน เขาเรียกว่าเป็นวิธีอะไรนะ ฝรั่งเขาบอกว่า เป็นวิธีสปอย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอหาแป๊บหนึ่ง เป็นการที่แบบล้างอะไรอะ ล้างสิ่งสกปรกในร่างกาย ใครเคยได้ยินตรงนี้ป่ะ ตอนนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งฮิตมาก ฮิตมากนะคะ ไหนเนี่ย ปริมาณน้ำมันมะพร้าวที่ควรบริโภคต่อวันแนะนำ 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ กรณีเพิ่งเริ่มทานแนะนำให้เริ่มต้นจากปริมาณน้อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มปริมาณเพื่อให้ร่างกายปรับตัว ทั้งนี้ควรระวังเรื่องพลังงาน 1 ช้อนโต๊ะให้พลังงาน 120 แคลอรี่ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก ใครเคยกินน้ำมันมะพร้าวบ้าง ไหน เอก็นะ น้ำมะพร้าวสกัดเย็นด้วยใช่ไหม ใช่ๆเขา มีคำเรียกต้องน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์เนอะ มันจะแพงหน่อยนะแต่ต้องน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์แล้วก็สกัดเย็นอะไรอย่างเงี้ย ประโยชน์เพิ่มพลังงานช่วยลดน้ำหนักอันนี้เขาบอกลดน้ำหนัก เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดคอเลสเตอรอลอันนี้บอกงี้นะไปศึกษากันดูก่อนทานแล้วกันประโยชน์ต่อผิวพรรณและเส้นผมให้ความชุ่มชื่นลดการอักเสบของผิวหนังช่วยลดรังแค ฟื้นฟูเส้นผมเคยเอามาทานแล้วมันแผลบอะนะใช้ในครัวเรือนและปรุงอาหารให้เป็นน้ำมันปรุงอาหารนะคะมีจุดเดือดสูงเหมาะสำหรับการทอดเอาน้ำมันมะพร้าวมาทอดได้นะจะอบก็ได้จะผัดอาหารก็ได้ใช้ในขนมอบต่างๆเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติในเบเกอรี่ดื่มร่วมกับเครื่องดื่มผสมในกาแฟหรือสมูทตี้เพื่อเพิ่มพลังงาน นะประโยชน์อื่นๆช่วยป้องกันฟันผุใช่อันนี้แหละใช้ในการทำ oil pulling spoil อะไรล่ะมันคุ้นๆน่ะคือตอนนั้นเป็นอะไรที่ฮิตมากแต่ลืมไปแล้วช่วยป้องกันฟันผุใช้ในการทำ oil pulling เพื่อลดแบคทีเรียในช่องปากและช่วยลดคราบพลัก ใช้เป็นน้ำมันนวดลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อแต่มันชิบเป่งเลยนะ เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสบู่โลชั่นและลิปบาล์ม ใดๆศึกษาให้ดีก่อนนะคะต้องรู้สึกต้องใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอะ ไปไกลเลยไปไกลเลยเนอะให้รู้มีช่วงหนึ่งมันฮิตมากเลยหลายปีมาแล้วเป็น10ปีได้ละมั้งแล้วก็หลงลืมกันไปแต่ของพี่หลิงไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวนะเป็นน้ำมะพร้าว นะคะไอติมของพี่หลิงก็ต้องรสมะพร้าวกาแฟก็ต้องใส่ ของกาแฟใส่มะพร้าวของพี่หลิงใส่น้ำมะพร้าวหรือน้ำมันมะพร้าวคะ แต่ใดๆนะอันนี้เคล็ดลับนะอันนี้นอกเรื่องนะใครฟังก็ฟังไม่ฟังก็สคิปไปนะอันนี้นอกเรื่อง คนโบราณโบราณสอนกันมาว่าที่เราฮิตๆกันอะกินน้ำมะพร้าวนะไม่ใช่น้ำมันกินน้ำมะพร้าวอ่อนอะใช่ไหมกินแล้วมันชื่นใจ ชื่นใจ นะแต่จริงๆตามหลักคนจีนเขาไม่กินน้ำมะพร้าวอ่อนนะถ้าใครรู้เพราะว่าน้ำมะพร้าวอ่อนกินแล้วมันมีฤทธิ์มันมีสรรพคุณไปทางด้านฤทธิ์เย็นกินเข้าไปนานๆเข้าร่างกายเราจะเย็นเกินที่จะรับไหวแล้วเข่าจะอ่อน เข่าจะอ่อนไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะกินให้กินน้ำมะพร้าวเผา เดี๋ยวนี้หาคนเผายากแล้วบางทีก็มาหลอกเรามะพร้าวอ่อนแล้วก็แบบเอาคล้ายๆเอาไฟมันลนตรงกะลาให้มันดูไม่ไหม้แต่จริงๆยังไม่เผาอะไรอย่างเงี้ย คือต้องกินน้ำมะพร้าวเผาอ่ะก็จะดีหน่อยไม่มีมันก็จะหายเย็นหายสรรพคุณในการมีฤทธิ์ทางเย็นคือก็เลยต้องขอเตือนร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ส่วนมากกินแล้วเข่าอ่อนเคยมีคนรู้จักนะคะเขาไม่เชื่อกินทุกวันวันละสองลูกอะน้ำมะพร้าวอ่อนนะน้ำมะพร้าวออกน้ำมะพร้าวอ่อนแบบส่งออกนอกด้วยนะกินเข้าไปโอ้โหไม่นานเลยค่ะก็ไม่นานนี่ก็นับว่าเป็นปีนะ เข่าอ่อนจริงๆค่ะคือเป็นเกาต์ คือเข่ามันบวมอะไรอย่างเงี้ยไปหาหมอคุณหมอบอกเป็นเกาต์แต่เอว่าใดๆคือเกิดจากน้ำมะพร้าวอ่อนกินเยอะไม่ได้นะนานๆกินทีพอแต่ว่าหลายคนบอกว่าก่อนจะคลอดเด็กคลอดลูกให้กินใช่ไหมเพื่อเป็นการล้างสิ่งสกปรกในตัวเด็กๆออกมาผิวจะได้สวยอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อละกันแต่ว่าได้ยินมาว่าเอก็ยังงงๆอ่ะใครรู้บ้างบอกว่าใครที่ท้องอยู่อ่อนๆป้าอย่าเพิ่งไปกินน้ำมะพร้าวอ่อนเพราะเด็กอาจจะแท้งได้ เอเขาจำผิดปะ ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยนะใช่เพราะว่ามันเย็นเกินอ่ะ หรือป่ะโอ๊ยขี้เกียจหาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะไม่จบใครรู้ก็มาบอกเอหน่อยละกันนะถือว่าเป็นการเผยแพร่ความรู้ทั่วไปนะคะ อะไรนะกพชเอ้ยเอการงานและพื้นฐานอาชีพอะไรไม่เกี่ยวอะไรเอพูดอะไรอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะยุคสมัยไหนโอ้ไปกันใหญ่อ่ะกลับมาก่อนกลับมาจากพี่หลิง นะคะไปถึงน้ำมันมะพร้าวโน่นอ่ะมาดูกันนะแล้วพี่หลิงก็ในหนังสือนะคะในคอลเลกชันของพี่หลิงอันนี้ก็จะเขียนว่า never lost your sense of wonder อย่าสูญเสีย ความอยากรู้ของตัวเองอะความสนใจที่จะอยากรู้นั่นรู้นี่อะให้ always wonder ไงอันนี้เป็นมีมของเป็นมอตโต้ของแบรนด์พี่หลิงเขา never lost your sense of wonder นะคะอย่าสูญเสียความขี้สงสัยของตัวเองอะ นะดีเนาะเป็นคนที่แบบ ไม่กลวงอะรู้ว่าคนนี้ไม่กลวง นะคะเป็นคนมีของอะมีอะไรในตัวเองอะเข้าใจปะ อ่ะมาต่อยังไม่จบเอมีอีกคำถามดีบอกว่า ถ้าหลิงหลิงจะบอกอะไรกับตัวเองตอนอายุ20ได้หลิงหลิงจะบอกอะไร พี่หลิงบอกว่าไงรู้ป่ะ You are amazing นี่คุณ amazing มากๆให้กำลังใจตลอดคือไม่ใช่ให้กำลังใจแค่กับน้องออมที่เราเห็นกันบ่อยๆใช่ป่ะกับตัวเองพี่หลิงก็ให้กำลังใจตัวเองอ่ะเอ้ยเป็น mindset ที่ดีนะ you are amazing สุดยอดจริงๆนะเป็นคำที่พี่หลิงอยากจะบอกตัวเองในวัย20สั้นๆไม่ต้องพูดเยอะสไตล์พี่เขานะพูดน้อยต่อยหนัก <laughs> นะคะ ไหน ผู้อ่าน reaction จากแฟนอินเตอร์พอเห็นคำตอบนี้บอกว่าอะไรรู้ว่า ฉันอ่านมันด้วยน้ำเสียงของน้องออมอ่ะ พอคำพูดประโยคนี้นะ ไอประโยคเนี้ย จะต้องคิดไปถึงน้องออมเพราะว่าพี่หลิงจะชอบให้กำลังใจน้องออมเสมออย่างตอนที่ไปงาน Dior Paris Fashion Week อ่ะ น้องออมดูจะประหม่าประหม่านิดนึงพี่หลิงบอกสวยสวยมากสวยมากจำได้เลยอ่ะนะประมาณว่ากลัวน้องออมไม่มั่นใจเพราะว่าน้องออมบางทีก็จะต้องแบบส่องตัวเองเหมือนกันใช่ป่ะแบบ จะแต่งดีหรือยังอะไรอะไรอย่างเงี้ยจะต้องให้พี่หลิงแบบพี่หลิงบอกสวยมากสวยมากแล้วแบบเสียงต่ำๆด้วยนะโทนเสียงแบบต่ำๆแบบสวยมากสวยมาก นะคะคนนี้เขาบอกอ่านประโยคนี้ของพี่หลิงแล้วแบบ ฉันอ่านมันด้วยเสียงของน้องออม You are amazing ประมาณว่าเป็นเสียงน้องออมบอกพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ ถัดมาอีกหนึ่งคำถามค่ะ แล้วมีอะไรที่หลิงหลิงอยากจะบอกกับคนที่ยังอยู่ในวัย 20 บ้างไหม ไหนมาดูซิ คำถามคือคุณคิดว่าใครเป็นคนตั้งคำถามพี่หลิงคิดเองหรือยังไง ไม่รู้ว่าแต่เขาก็ถามมาแล้วว่าเนอะก็เป็นคำถามที่ดีเนาะ ไหนมาดูนะ อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังอยู่ในวัย 20 บ้าง คำถามพวกนี้เหมือนคำถามของนิตยสารจีนเอจำได้ จะมีนิตยสารบางนิตยสารเขาจะถามอะไรที่ ออกแนวแบบ emotion ออกแนวปรัชญาก็มีนะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ พี่หลิงบอกว่าไงรู้ป่ะ จงกล้าหาญและลองทำทุกอย่างที่อยากจะทำ นะ อยากแบบให้ลองทำทุกอย่างที่คุณต้องการเลย การทำผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ ทำมันไปเหอะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ ก็ทำมันไป ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ ก็จริงอ่ะ คนที่ไม่ผิดอะไรเลยคือคนที่ไม่ทำนะ ไหนดูซิ Be brave กล้าหาญ จงกล้าหาญ and try out everything you want นะ อยากทำอะไรทำเลย ทำทุกอย่างที่ต้องการ อยากทำอะไรทำเลย Making mistake is okay just do it ไม่ต้องกลัวผิด อยากทำอะไรทำนะ ชีวิตมันก็แค่นี้อะเนาะ แต่ว่าอย่าไปเดือดร้อนคนอื่นเด้อ เลิศมา เลิศมา ก็เลิศอยู่นะเอ พี่หลิงเขาจะเป็นคนอย่างเงี้ย เสมอ จะชอบมีอะไรให้เราแบบ นะ มาจบท้ายกันที่อันนี้ จบท้ายยัง เดี๋ยวขอดูก่อนนะ จบท้ายแล้ว คือมีไม่เยอะแต่เป็นเด็ดๆทั้งนั้น อยากเยอะกว่านี้ รอดูซีซั่น2 เฮ้ย มีซีซั่น2ด้วยเหรอเอ <laughs> นะ แบรนด์นี้ของพี่หลิง Always Wonder ไม่จบแค่นี้แน่นอน คงจะมีอีกยาวๆอ่ะ มอตโต้พวกนี้ เดี๋ยวคำคมพวกนี้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆทยอยออกมา นะ วันเกิดนี้เอาไปเท่านี้ก่อน อันสุดท้ายนะคะ มาจบกันที่นี่ บอกว่า หลิงไม่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปมากอ่ะ ยังรู้สึก อ่อนเยาว์อยู่เสมอและร่างกายก็ยังแข็งแรงกว่าเดิมด้วย จะบอกใครคะคำพูดเนี้ย คือพี่เขาอยากบอกใครคะ เขาอยากบอกพวกเราเหรอหรือยังไง หรือเขาอยากบอกใคร ฮะ งงนะ อ่ะ มาดู I don't feel much of a change. I still feel young. And my body even feels stronger than before. โอ้ เลิศ เลิศ นะ โอ้ย พี่หลิง 30 แล้วไอ้คำถามเมื่อกี้ที่บอกว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่อายุ 20 แล้วพี่หลิงมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อายุ 40 30 50 60 70 80 บ้างไหมคะ <laughs> รอปีหน้าเอ รอวันเกิดพี่หลิงปีหน้า รอคอลเลกชันหน้านะ รอคอลเลกชันวันเกิดปีหน้า เดี๋ยวพี่หลิงจะมาบอกกับคนอายุ เฮ้ย ไล่ไปเลยเหรอ ปีหน้า 30 อีกปีหนึ่ง 40 อีกนะ หลังๆก็ต้องรออีกหลายปีหน่อยนะคะ กว่าพี่หลิงจะบอก ทำไมไม่มีคำถามนี้บ้างอะ พี่หลิงมีอะไรอยากจะบอกกับคนอายุ อ่ะ 30 พี่เขามีบอกไปแล้ว เพราะพี่เขาเลข3 มีอะไรอยากบอกกับคนอายุ 40 บ้างไหมคะ แล้ว 50 ล่ะคะ 60 ด้วยค่ะ คือมันจะถามยากไง เพราะว่าพี่หลิงก็ยังไม่เคยไปถึงจุดนั้นน่ะ ก็เลยไม่รู้จะบอกอะไร เพราะยังไม่มีประสบการณ์ใช่ไหม มันก็เลยเป็นคำถามที่ยังถามไม่ได้ ถามไปก็ไม่มีคำตอบ ใช่ไหม นะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องรอพี่หลิงอายุนะ ขึ้นเลข4 อะไรอย่างเงี้ย ขึ้นเลข5 โอ้โห จะรอไหวไหมอะเอ ก็ไม่แน่นะ แต่เอว่ามันก็เป็นคำถามที่ดีนะ พี่หลิงยังไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ แต่เอาจากที่พี่หลิงไปอ่านมาก็ได้ พี่หลิงอะน่าจะเป็นคนที่อ่านอะไรมาเยอะ เจออะไรมาแยะ นะ แล้วก็เก็บมาเป็นข้อมูลแล้วมาบอกชาวเราหน่อย ใช่ไหม อะไรอย่างเนี้ยเป็นต้น ใช่ไหม จะได้เรียกว่าความยุติธรรม ไม่ใช่บอกแต่คนอายุ 20 อิจฉานะเว้ย เอาเข้าไป เอ อ่ะนะ คลิปนี้เป็น ถือว่าเป็นน้ำจิ้มนะคะ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนที่วันนี้จะไปลุยกัน เราต้องไปลุยอะไรเหรอเอวันนี้ เอ้า ลืมอีกแล้วเหรอ เอ้า มาทวนกันหน่อย Pop Up Store พี่หลิงนะคะ เปิดวันนี้วันแรก 4 วันเท่านั้น วันนี้วันแรก 1 ถึง 4 นะ ห้างเปิด พร้อมห้าง ห้างเปิด 10 โมงนะคะ เราก็ไป 10 โมงหรือก็ไปก่อนหน้าก็ได้ เอ ไม่รู้ว่าเขามีบอกเพิ่มเติมหรือเปล่า เดี๋ยวเอเข้าไปดูซิว่าต้องลงทะเบียนอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมันแย่งกันนะ ต้องลงทะเบียนอะไรเปล่า ไม่ได้บอกว่าต้องลงทะเบียนอะไร แต่บอกแค่ว่า ถ้าคุณใช้จ่ายผ่านบัตร M Card 7,000 บาท รับไปเลย tote bag นะคะ คอลเลกชันของพี่หลิงเพิ่มเติมนะ ใครยังไม่สมัครก่อนจะไปซื้อของพี่หลิงไปสมัครก่อนก็ได้ ถ้าคิดว่าจะต้องถึง 7,000 แน่ๆ ส่วนใครที่ฝากคนอื่นรับหิ้ว เช็คดูให้ดีๆก่อนนะคะ เชื่อถือได้ไหมนะ คุณเช็ค คุณต้องดูดีๆเลยนะ ถ้าไม่มั่นใจอย่านะ อย่าเอาเงินให้ใครก่อนนะ เข้าใจป่ะนะ ต้องเอาที่มั่นใจนะ เดี๋ยวโดนเชิดเป็นห่วงนะจุดนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือนะ unbox นะคะ เซตวันเกิดของพี่หลิง รู้สึกยังไงนะคะ ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาแชร์อะไรเพิ่มเติม มีความคิดเห็นว่ายังไงมาร่วมแชร์คอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ